ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐในสังกัดกระทรวงการคลังดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 5 ตำบลได้แก่ ตำบลหัวไทรตำบลเกาะเพชร ตำบลหน้าสตน ตำบลรามแก้ว และตำบลเขาพังไกร โดยมีพันธกิจที่ว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่ให้บริการทางการเงินครบวงจรและทันสมัยแก่ลูกค้าในภาคชนบท ภายใต้การบริหารงานโดย นางดวงกมลทองขโชค ผู้จัดการสาขาหัวไทรมีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานจำนวน 14 คน มีลูกค้าเกษตรกรและบุคคลธรรมดาจำนวนทั้งสิ้น 23,351 ราย และนิติบุคคล 1,320 ราย ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ 10 ตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ตั้งของธนาคาร เป็นอาคาร 2 ชั้น มีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ โดดเด่น ด้านหน้าอาคารมีป้ายสัญลักษณ์ธนาคารติดตั้งอยู่ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ให้บริการทางการเงินการธนาคาร โดยเปิดให้บริการทุกวันทำการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.โดยไม่มีการหยุดพักกลางวัน และด้านสินเชื่อให้บริการเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.รวมทั้งการบริการลูกค้านอกพื้นที่ตามแผนการปฏิบัติงาน โดยเปิดให้บริการวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือตามภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาล การเดินทางมีระบบขนส่งที่สะดวกต่อการเดินทาง ได้แก่ รถตู้สาธารณะ รถจักรยานยนต์รับจ้าง หรือรถส่วนตัว ธนาคารมีการจัดสรรพื้นที่ด้านหน้า และด้านข้าง เป็นที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไว้อย่างเพียงพอ และมีพื้นที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ มีพนักงานบริการช่วยเหลือสำหรับบุคคลพิเศษ มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงบุคคลพิเศษ เช่น ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุ โดยมีทางลาดชันสำหรับรถเข็น และมีประตูสำหรับรถเข็น มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและมุมนั่งพักภายนอก และกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่อย่างชัดเจน พร้อมมีการออกแบบผังการปฏิบัติงาน ป้ายบอกทิศทางไปจุดบริการ ป้ายเตือนตามจุดต่างๆ มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ จัดให้มีสัญญาณเสียงกรณีลูกค้าขอความช่วยเหลือในห้องน้ำ และมีจุดบริการรถเข็นสำหรับผู้พิการ มีป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ เพื่อให้ความสะดวกสำหรับการใช้บริการ ธนาคารมีการจัดระบบคิว เพื่อจัดให้มีการบริการก่อนหลังอย่างเป็นธรรม โดยมีเจ้าหน้าที่ต้อนรับ แนะนำและคัดกรองอำนวยความสะดวก ณ จุดแรกรับ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้บริการ มีการจัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการให้บริการ มีการจัดป้ายลำดับขั้นตอน และมาตรฐานการบริการเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบ ภายในพื้นที่กว้างขวาง โล่ง โปร่ง และไม่แออัด ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรคำนึงถึงความปลอดภัย โดยจัดให้มีระบบไฟฟ้าส่องสว่างอย่างเพียงพอ กำหนดตรวจวัดแสงสว่างประจำทุกปี ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของธนาคาร มีการจัดระเบียบสถานที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการเช่น มีที่นั่งสำหรับพักคอยเพียงพอ มีจุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ จุดบริการ Wi-Fi จุดชาร์จโทรศัพท์ แว่นสายตาสำหรับผู้สูงอายุ และช่องทางด่วนสำหรับภาครัฐ ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรตระหนักถึงความสำคัญของการกำจัดขยะที่ถูกสุขลักษณะ โดยการแยกขยะตามประเภทก่อนทิ้ง มีการส่งเสริมแนวคิด Zero Waste ให้กับพนักงานและผู้มาใช้บริการ เช่น การลดใช้กล่องโฟม โดยใช้ปิ่นโต และถุงผ้า นอกจากนี้ ธนาคารยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน โดยจัดให้มีระบบการบันทึกการใช้พลังงาน และการใช้ทรัพยากรเพื่อใช้เปรียบเทียบระหว่างปีบัญชี ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรมีการให้บริการครอบคลุมงานทุกประเภท งานบริการด้านการเงิน เช่น การเปิดบัญชีเงินฝาก การรับฝากเงิน ถอนเงิน การทำบัตร ATM บัตรเดบิต รับชำระหนี้เงินกู้ รับชำระค่าสินค้าและบริการ งานบริการด้านสินเชื่อ โดยการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อครบวงจร การให้สินเชื่อแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร รวมถึงเป็นที่ปรึกษาหนี้นอกระบบ งานตามนโยบายรัฐบาล เช่น การจ่ายเงินให้เกษตรกรตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ชาวนา ชาวสวนปาล์มน้ำมัน มาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อย ตามนโยบายรัฐบาล ตลอดจนพัฒนาฟื้นฟูอาชีพลูกค้า งานบริการด้านสายงานกลยุทธ์ บริการด้านเอกสารประกอบการทำธุรกรรมของลูกค้า ในกรณีที่ลูกค้าต้องการสำเนาเอกสารด้านธุรกรรมต่างๆ งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ โดยธ.ก.ส.สาขาหัวไทรจัดให้มีบอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร และให้บริการ Wi-Fi ฟรี เพื่อให้ผู้มาใช้บริการ ค้นหาข้อมูลข่าวสารผ่านหน้าเว็บไซต์ธนาคาร และส่วนงานภาครัฐอื่น ๆ 3. งานด้านรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการปิดป้ายประกาศการรับข้อมูลร้องทุกข์ และมีห้องรับร้องทุกข์ให้ผู้มาใช้บริการ นอกจากนี้ยังมีช่องทางการรับร้องทุกข์ระบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ www.baac.or.th และระบบ call center 02 555 0555 อีกด้วย ธนาคารมีขั้นตอนและมาตรฐานการให้บริการลูกค้าได้ทราบ และมีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานสำหรับพนักงานที่ครอบคลุมทุกระบบงาน พร้อมทั้งมีการปรับปรุงคู่มือให้ถูกต้องและทันสมัยอยู่เสมอ โดยมีการทำเป็นคู่มือปฏิบัติงาน บันทึกเวียนซักซ้อม มีคู่มือ sales sheet ธนาคารได้มีการพัฒนาระบบการบริการประชาชนแบบออนไลน์ ยังนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนาระบบการให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนไป อาทิเช่น 1. การให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ผู้ใช้บริการสามารถทำรายการได้ด้วยตนเอง เช่น โอนเงิน ถอนเงิน จ่ายบิล ฝากสลากออมทรัพย์ และเปิดบัญชีเงินฝากเป็นต้น 2. การบริการผ่านแอปพลิเคชัน Line BAAC Family สามารถให้บริการถามตอบข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธนาคาร ธนาคารมีการบริการฝากเงินฝากสงเคราะห์ชีวิต ผ่านระบบ BAAC Life Online วางแผนการคุ้มครอง ธนาคารมีช่องทางการให้บริการผ่านตัวแทนธนาคาร และระบบรับฟังเสียงของลูกค้าหลากหลายช่องทาง ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อรับฟังข้อร้องเรียน ข้อเสนอแนะ ติชมของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาการปฏิบัติงาน ทบทวนและออกแบบการให้บริการใหม่ รวมถึงการนำผลจากการติดตามงาน มาดำเนินการปรับปรุงพัฒนาการบริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้บริการได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกหลายส่วนงาน เพื่อประโยชน์ในการให้บริการ 1. ระบบ Smart Information ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครอง ผ่านการใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการเปิดบัญชีเงินฝาก 2. ระบบข้อมูลบริการสาขา เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมบังคับคดี เพื่อเป็นการตรวจสอบสถานะล้มละลายของลูกค้าผู้ใช้บริการ 3. ระบบรับคำขอตรวจข้อมูลเครดิตเชื่อมโยงข้อมูลกับข้อมูลเครดิตแห่งชาติ เพื่อตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้าและองค์กร ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรมีการจัดทำแผนรองรับการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ไม่สามารถให้บริการลูกค้าได้ โดยมีสาขาที่เป็นสาขาสำรอง คือสาขาดอนแค และมีการซ้อมอพยพหนีไฟ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น CPR ในทุกๆ ปี มีการประชุมจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน มีการฝึกอบรม และเพิ่มพูนทักษะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของพนักงาน ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ และการศึกษาผ่านสื่อ ในรูปแบบ e-learning ผู้เข้าเรียนต้องผ่านการทดสอบ80%ขึ้นไป และธนาคารจะทำคู่มือผ่านระบบอินทราเน็ตของธนาคาร เพื่อให้พนักงานสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ในด้านเทคโนโลยี ธนาคารมีระบบจัดการป้องกันความเสี่ยง เทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีความมั่นคงปลอดภัย โดยมีสำนักรักษาความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีและสารสนเทศ คอยดูแลงานด้านความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรมีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจของลูกค้า สาขาจัดเก็บ 2 วิธีคือ 1. โดยมีการจัดเก็บแบบสอบถามสำรวจประเมินความพึงพอใจของลูกค้าในการบริการ และความต้องการ และความคาดหวังของลูกค้า ผ่านระบบ QR Code ทุกไตรมาส ซึ่งมาตรฐานความพึงพอใจในการบริการของธนาคารอยู่ที่ 4.4 คะแนน ผลการประเมินของสาขาหัวไทรอยู่ที่ 4.97 คะแนน ซึ่งเกินค่ามาตรฐานที่ธนาคารกำหนด 2. จัดเก็บโดยบริษัทภายนอก เพื่อประเมินความพึงพอใจและไม่พึงพอใจของลูกค้า ซึ่งธนาคารดำเนินการปีละ 1 ครั้ง ซึ่งการดำเนินงานในปี 2567 คะแนนประเมินความพึงพอใจอยู่ที่ 4.80 และในปี 2567 ธนาคารได้รับ 5 รางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จ นอกจากนี้ การให้บริการที่สำคัญที่ทำให้ธ.ก.ส.โดดเด่นกว่าส่วนงานราชการอื่น คือการได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาล ให้เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่โอนเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ แก่เกษตรกร หรือประชาชนทั่วไป ตามโครงการนโยบายรัฐ เช่น โครงการสนับสนุนค่าบริการจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในการจ่ายเงินช่วยเหลืออัตราไร่ละ 1,000 บาท โดยเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นต้น ธ.ก.ส.สาขาหัวไทรมีความมุ่งมั่นในการให้บริการ ตามมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก และเรายังจะคงเดินหน้าพัฒนาต่อไป ให้เท่าทันต่อความต้องการของลูกค้า ดังสโลแกนธ.ก.ส.ที่ว่า The way we are ถ้าคุณได้สัมผัส แล้วคุณจะรัก ธ.ก.ส.